ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่พุทธบุตรธรรมทายาท ตลอดทั้ง ชาวพุทธศาสนิกชนทั้งหลายโดยทั่วไป รวมทั้งศาสนิกชนทั้งปวง ที่มาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกันในวันนี้ นับว่าเป็นวันดีวันเลิศวันประเสริฐอีกวันหนึ่ง ที่ชีวิตของเราได้เหลือรอดมาจนกระทั่งถึงกาลบัดนี้ และเรายังเป็นผู้ขวนขวายใฝ่ใจ ต่อการแสวงหาคุณธรรมความดี หรือมุ่งมั่นต่อบุญกุศล และ น้อมใฝ่ใจในธรรมะ เพื่อเราจะได้มีความสุขความเจริญร่มเย็น ซึ่งทุกคนมีเป้าหมายอย่างเดียวกัน ไม่ว่าใครในโลกนี้รวมทั้งชีวิตสัตว์ทั้งหลาย ก็ปรารถนาความพ้นจากทุกข์ ไม่ต้องการความทุกข์ความเดือดร้อน และ ต้องการความสุขความเจริญความร่มเย็น ปรารถนาที่จะให้สำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งที่ตนเอง มีความมุ่งมา่ปรารถนานั้น ซึ่งทุกคนก็มีเป้าหมายรวมเป็นอย่างเดียวกัน ไม่ว่าชีวิตเราชีวิตเขาหรือชีวิตใดๆในโลกนี้ แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ต้องการความทุกข์ความเดือดร้อน ปรารถนาแต่ความสุขความร่มเย็นด้วยกันทั้งนั้น ด้วยเหตุนี้ในวันนี้ อาตมาจึงใคร่ที่จะยกเอาพุทธภาษิต ที่พระองค์ทรงตรัสว่า โลโกปัตถัมภิกาเมตตา มาแสดง แจกแจงให้เราทั้งหลาย ได้เกิดความสว่างเกิดความกระจ่างชัดเจนและเพิ่มพูนศรัทธาปสาทะ เพิ่มพูนสัมมาปฏิบัติ ให้แก่เราทั้งหลายยิ่งขึ้น อันพุทธภาษิตที่ยกมาเป็นอารัมภคาถานั้น ก็ เป็นพุทธภาษิตที่เราทั้งหลายอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมามากต่อมากแล้ว หรือบางบุคคลอาจจะได้ยินแต่ไม่บ่อยครั้ง หรือบางคนที่ไม่สู้ใฝ่ใจในธรรมะเท่าไหร่ ก็อาจจะไม่คุ้นเคยหรืออาจจะไม่เคยได้ยิน จึงขอยกเอาพุทธภาษิต ที่พระองค์ทรงตรัสว่าโลโกปัฏฐัมพิกาเมตตา มาแจกแจงแสดงธรรมให้เราทั้งหลายได้ยินได้ฟัง เพื่อเป็นการสดับสติปัญญาเพิ่มพูนศรัทธาปสาทะ พร้อมทั้งให้เกิดกำลังใจ เกิดปัญญาสัมมาทิฏฐิพร้อมทั้งสัมมาปฏิบัติให้แก่เราทั้งหลายยิ่งขึ้น และจะแจกแจง พอเป็นสังเขปจะจบลงในเวลาอันควร ขอให้เราทั้งหลายพึงตั้งอกตั้งใจซึ่งในวันนี้ตรงกับวันที่ห้า กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ณ ศาลาพุทธานุภาพ หรือศาลาโรงธรรมเราเรียกว่าศาลาโรงธรรม แต่มีชื่อที่นี่ให้ชื่อว่า ศาลาพุทธานุภาพ ซึ่งมีท่านอาจารย์มหาบุญรอด เป็นประธานสงฆ์หรือเป็นเจ้าอาวาส อยู่ในสถานที่แห่งนี้คือที่วัดคีรีวงศ์ เราทั้งหลาย ก็ได้มานั่งพักพึ่งร่มเย็น และได้มานั่งอย่างไม่ต้องลำบากคือมีความสะดวกสบายในการฟังธรรม ตลอดทั้งมาร่วมบำเพ็ญบุญกุศล มาร่วมในการศึกษาและปฏิบัติธรรมะ ในสถานที่นี้นับว่าเป็นสถานที่อันร่มรื่น และเป็นสถานที่ที่กว้างใหญ่ โดยเฉพาะในศาลานี้ ตลอดถึงศาลาส่วนอื่น ที่บนยอดเขานั่นก็ดี ซึ่งมีอาณาบริเวณกว้างขวางเหมาะที่จะเป็นศูนย์ ในทางพระพุทธศาสนาในที่หนึ่งส่วนหนึ่งในเขตนี้ในจังหวัดนี้ ซึ่งท่านได้ริเริ่ม มานาน นับเป็นสิบสิบปี และเราทั้งหลาย ที่เคยไปมาหาสู่ด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และเลื่อมใส ในธรรมคำสอนปฏิปทาของท่าน ก็มีจำนวนมากที่เคยไปมาอยู่ก่อนแล้ว ส่วนวันนี้ ก็เป็นโอกาสดีอีกโอกาสหนึ่งที่อาตมาได้มาพักพิงอาศัย ในร่มเงาศาลาแห่งนี้ และได้มาพักอยู่ถึงสองคืน ผ่านไปแล้ว วันนี้ก็เป็นวันกำหนดการที่จะออกเดินทางต่อไปทางอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท ซึ่งไม่สู้ไกลจากที่นี่เท่าใดนัก สำหรับในโลกยุคปัจจุบัน เพราะการไปมาหาสู่ในทางการคมนาคม ในทางรถราก็สะดวก ไม่เหมือนสมัยก่อน ต้องไปทางน้ำ หรือทางเท้าทางล้อทางเกวียน ยุคปัจจุบันอะไรๆก็รู้สึกมีความสะดวกสบายยิ่งขึ้นในเรื่องของ เครื่องอำนวยความสะดวกทางด้านวัตถุ มากมาย เราทั้งหลายที่เกิดมาในยุคปัจจุบันนี้นับว่าเป็นยุคที่เรียกว่าเจริญในทางด้านวัตถุ แต่มาวันนี้ ก็ใคร่ที่จะให้เราทั้งหลาย ซึ่ง เป็นผู้ฝนฝายใฝ่ใจในบุญกุศลฝนฝายใฝ่ใจในธรรมะทั้งด้านการศึกษาและปฏิบัติธรรมะ ให้เราทั้งหลายมาฝนฝายใฝ่ใจในอีกสิ่งหนึ่งอีกด้านหนึ่ง ก็คือทางด้านจิตใจ ดังพุทธภาษิตที่ได้อารัมภคาถามานั้นก็เน้นโดยตรงเรื่องทางจิตใจ คือเรื่องเมตตาเมตตาเมตตา อาตมาขอยกเอาสโลกบทหนึ่งที่ได้เคยกล่าวเอาไว้นานมาแล้ว และเคยได้เขียนบันทึกตั้งแต่สมัยประมาณยี่สิบปีที่แล้ว หรือยี่สิบปีเศษ สมัยคราวอยู่เกาะ แก้วพิสดารหรือเกาะเสม็ด ตำบลบ้านเพ อำเภอ ดูเหมือนจะเป็นอำเภอ เมือง จังหวัดระยองนะ ใกล้กับอำเภอแกลงเหมือนกัน ได้เขียนบันทึก จากความรู้สึกที่น้อมระลึกถึงเมตตาหรือมหากรุณาสูงสุดในพระพุทธเจ้า